สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สวนรับตะวันพันไม้นะคะ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลย ยายภรณ์ชาแนลนะคะ ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมให้กำลังใจ คือคนที่ทำให้แม่เต่ามีโอกาสได้เปิด ช่อง YouTube เป็นของตัวเองในนามของรับตะวันพันไม้นะคะ วันนี้ได้มาเยี่ยมมาให้กำลังใจถึงสวนเลยค่ะ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะคะ ขออนุญาตที่จะพาพี่พรได้นำชมนะคะ
ชมค่ะ
พร้อมๆกันกับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ค่ะเชิญเลยนะคะ
ชมบอนสวยแม่เต่าเลยนะคะ
ค่ะพี่พรสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ค่ะมันแน่นไปหน่อยเนาะบอนมันเยอะแต่ว่า
ค่ะ ก็ธรรมดาแหละมันเยอะ
เออ บอนเก็บ <laughs> ผู้สูงอายุค่ะผ่าไม่ทันก็เอาอัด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 กันเข้ามาตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลากหลายนะคะพี่พร
ค่ะ
อันนี้เนาะที่เนี่ย
แนะนำ เอฟ ซีเลยค่ะ
สีบุรีรัมย์ค่ะสีบุรีรัมย์ค่ะพี่พร
ค่ะ สวยมาก
นะอ่ามีลูกนะคะมีหน่อ
เมื่อก่อนเป็นบอนเทพนะทุกคนค่ะ
ใช่ไหมคะ
แพงมากปีที่แล้วเนาะ
อืม ค่ะแต่ปีนี้
หมื่นหมื่นกว่าเมื่อก่อนนะคะ
อ่า ปีนี้
ก็จับต้องได้
อ่าจับต้องใต้ไม่ต่อ
ค่ะ
หน่อละร้อยห้าสิบสองร้อยแล้วแต่นะคะ
ค่ะ เพื่อนๆสนใจก็ทัก
ค่ะ
เบอร์โทรแม่เต่าเลยนะคะทุกคน
ค่ะ อ่าต้นนี้ไม่รู้ชื่อแต่สวย
สวยค่ะ
ค่ะคลิปที่แล้วก็ลงนะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ลงอีกนะคะ จะแกะลูกให้ได้
ต้นนั้นอะไรแม่เต่าสวยนะ
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เพชรบุผาค่ะ
แนะนำ เอฟ ซี เลยเพื่อนๆก็
ค่ะเพชร เพชรบุผานี่เป็นบอนตัวแรนะคะ แต่
น้องมีหูใต้ใบนะทุกคน
มีหูใต้ใบค่ะสวยค่ะเนี่ยเป็นเป็นบอนด่างเนาะเขาจะกัดสีสีชมพูก็จะมีนะคะเป็นจุดๆชมพูเหลืองขาวแดงนะคะสวยมากค่ะเขาจะเป็นกอแต่ว่าตอนนี้จำนวนหมดไปแล้วค่ะ
ค่ะ
หมดไปแล้ว
รอรอบหน้า
เรารอบต่อไปนะคะ
ดูดูหน้าตาเขาไว้ก่อนนะคะ
ค่ะดูตัวแปลกๆเนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ เอาตัวตัวไหนสวยก็ให้เพื่อนๆชมไปก่อนก็ได้แม่เต่าค่ะ
ค่ะชมไปก่อนเนาะเพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีจำนวนตอนนี้
ค่ะ ต้นนี้อะไรแม่เต่าสวยมาก
ตอนนี้ก็ไม่รู้ชื่อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่ไก่นะแม่เต่าเนาะ
ค่ะไม่รู้ชื่อเยอะมากนะคะไม่รู้ชื่อเยอะ
ที่ไม่รู้ชื่อนี่นะแม่เต่าต้อง
มันเป็นบอนที่มีชื่อ
มีชื่อแม่เต่าต้องรีบหาหามาปักไว้
ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้รู้จักเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเราได้
ค่ะ
อนุรักษ์ด้วย
เออ
ได้จำชื่อด้วยใช่ไหมล่ะ เราก็จะได้บอกไปนะคะ
ค่ะ
ก็ก็มีอยู่แล้วแหล่แหล่งที่มา เพราะว่าลูกสาวแม่เต่านี่เป็นเจ้าของสวนใหญ่นะทุกคนสุขสันต์เนาะ
ค่ะสวนบอนบอนสีสุขสันต์ค่ะ
สุขสันต์บอนสีค่ะ เป็นเป็นบอนแรบอนเทพค่ะ
ค่ะ
ก็แบ่งปันให้แม่มาเลี้ยงด้วยนะแม่เต่านะคะ
ก็เอานี้มาให้แม่ได้มีงานทำ
ค่ะ
ไม่เหงา
ค่ะดูตู้ไหนอีกต่อแม่เต่า
ค่ะต่อมาทางนี้ค่ะ อันนี้ก็ เพชร เพชรพิรุณค่ะเพชรพิรุณนี้มีอยู่สี่ห้าต้นนะคะ ต้นละร้อยห้าสิบค่ะกระถางละร้อยห้าสิบ มีอยู่สี่ห้ากระถาง
เอฟ ซี แม่เต่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เต่าด้วยนะคะ
ค่ะ ฝาก เอฟ ซี พี่พร ให้กำลังใจแม่เต่าด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้พี่พรรู้จักชื่อไหมคะ
สวยเนาะ ฮาร์ปด้วยเนาะใช่ไหมป้ายค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่รู้เลยแม่เต่ายังไม่เคยเห็นสวยเนาะ
ไม่รู้ชื่อนะคะ ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆจะบอบบางแต่ไม่บอบบางนะทุกคนเป็นเป็นชมพูผิวหวานมาก นี่แหละแม่เต่าต้องเอ้ยนี่ไงมีป้ายอยู่เออมีมีป้ายอยู่
เออนางสร้อยฟ้า ใช่ไหมนางสร้อยฟ้า ก่อนหน้านี้ก็ขายอยู่ต้นละร้อยเจ็ดสิบนะคะถ้าประมาณนี้ส่วนเล็กๆก็ร้อยห้าสิบ ค่ะประมาณนี้ลงมา อันนี้จะต้องไปแยกออกก่อน มีอยู่สามสี่ต้นเองนะคะไม่เยอะ
นี่ก็สวยนะทุกคน อันนี้อะไรนะสุรพลใช่ไหมแม่เต่า
ไม่ใช่ต้นนี้หาชื่อยังไม่ได้ มีบอนสวยๆที่ไม่มีชื่อเยอะเลย
อันนั้นพญาขอมใช่ไหมแม่เต่าค่ะ
พญาขอมค่ะพญาขอมก็มีต้นเล็กอยู่
แม่เต่ามีจำนวนอยู่เนาะ
มีจำนวนอยู่ค่ะ
บอกบอกบอกเอฟซีเลย
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย
ค่ะ สวย
พญาขอมนะ
นี่นะคะทุกคนทศกัณฐ์แม่เต่า
ประมาณนั้น ค่ะ
ป้อมนี้แม่เต่าแบ่งปันเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ที่ที่ยังอยู่นี่คือตัวแม่
อ๋อแต่แม่แม่เต่าตั้งพันยัง
ค่ะแม่ทั้งหมดเพราะว่าลูกเขาเอาไปหมดแล้ว ค่ะ
<laughs> รอรอบหน้านะคะ
โอ้ เอฟ ซี จากอุดรเลยค่ะมาเหมาเอาไปหมดเลย
อืม เนี่ยเนี่ยทุกคนจะ แต่คิดว่าบอนสีตอนนี้ขายไม่ได้ไม่ใช่นะคะขายได้ทุกวันใช่ไหมแม่เต่า
โอ้ไม่ใช่ค่ะ ได้ได้ทุกวันนะคะ
นี่ไงทศกัณฐ์ต้นน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ทศกัณฐ์ไม่รู้อะไร
อ๋อ เผื่อถ้า เอฟ ซี ทักมาอันนี้เหมือนทศกัณฐ์นะแม่เต่าเนาะแต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อืม
เอาออกมาว่าจะแยกหัวเขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มี อันนี้ก็มีจำนวนอยู่
ศรีสาครใช่ไหมแม่เต่า ใช่ไหม
แม่ ติดป้ายว่าแม่กองนะพี่พร
อ๋อธิดาแม่กรองอ๋อค่ะ
ค่ะที่ดาแม่กองใช่เนาะ เนี่ยเพราะว่าสีสาครน่ะตัวนี้เขาจะเข้ามาลึกกว่า เขาเรียกว่าอะไร หูใช่ไหม ตรงนี้นะ
หูใบ หูใบตรงนี้สะดือใบ
เออ อ่า เออ มันจะ
แต่ถ้าสีสาครมันจะมีจุดชมพูตรงนี้แหละแม่ต่อ
ค่ะ อันนี้ไม่มี
ค่ะ อันนี้ที่ดาแม่กรองเนาะค่ะ
จ้ะ ที่ดาแม่กรอง
ถ้าใครสนใจอยากได้ก็ทักแม่เต่าเลย เจ้าของช่อง <laughs> นะคะ
ค่ะ ติดต่อมานะคะ มา แล้วก็ให้ดูต้นไม้ก่อนอยู่แล้ว
คือคือแม่เต่านี่เป็นเจ้าของสวนเองนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ใช่แม่ค้าสวนบอนนะ คือเป็นเจ้าของสวนเองเลี้ยงเองกับมือ
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี อยากสนใจอยากถามว่าแม่เต่าเลี้ยงบอนแบบไหนถึงสวยเนาะ
ค่ะ
ขยายพันธุ์แบบไหนผ่าแบบไหนเกิดเร็วค่ะ เลี้ยงดูยังไงก็ถามได้เนาะ
ค่ะ ค่ะได้ได้ยินดีค่ะ
ยินดีใช่ไหมแม่เต่า <laughs> เรายินดีแบ่งปันนะแม่เต่าเนาะประสบการณ์ที่ดีๆเนาะ
ยินดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่คือการใช้ชีวิตวัยสวของแม่เต่านะคะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะ สามีก็
พอ สามีก็เป็นนักวิชาการเกษตร
เกษียณ ค่ะ เกษียณแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ออกมาด้วยกัน
แม่เต่าก็เป็นคุณหมอนะคะ <laughs> ยิน
หมออนามัยที่ออกมา
ยินดียินดีที่จะถ่ายทอดทุกอย่างทุกเรื่องราวในชีวิตใช่ไหมแม่เต่า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ทั้งชีวิตครองเรือน
ค่ะ
ชีวิตการทำเกษตร
ทำการเกษตร ทำมาหากินอย่างไรให้มีความสุขค่ะ
วิธีเลี้ยงบอนแบบไหนทำ เลี้ยงบอนแบบไหนทำแบบไหนถึงได้เงินล้านใช่ไหมแม่เต่า
โอ้ยขนาดนั้น <laughs> ให้มีอยู่มีกิน ให้มีอยู่มีกินค่ะ
อ่า เนาะ
ค่ะ ให้มีอยู่มีกินในแต่ละวัน
อ่าแม่เต่าจะแนะนำตู้ไหน
อืม เนี่ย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 
เออเอาแนะนำเลย
เอาที่มีจำนวนเนาะ
ค่ะเออนั่นไง
เอาที่มีจำนวน วันนี้ วันนี้ดีใจนะคะ เราจะไม่เน้นขายดีใจ
อ่ะ ต้นไหนสวยๆก็แนะนำแนะนำ
ดีใจที่จะคุยค่ะ
เอฟซี แม่เต่าเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้หมอจินดานะคะ
โอ้สวยมากค่ะ
เออหมอจินดาเห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็หลายๆท่านก็ทักมาก็ส่งไปแล้ว ทีนี้มันมีอยู่ประมาณสักสิบต้น
ค่ะ
ลูกเขานะคะ
แบ่งปันไม่สูงเลยนะทุกคนค่ะ
ค่ะไม่สูงร้อยห้าสิบ <chuckles>
ค่ะถูกมากทุกคนค่ะ
ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงแม่โตไม่ได้ไปติดตามดู
<laughs> จับต้องได้มันคือไปตามกาลเวลาถ้าปีที่แล้วรับรองไม่ได้นะทุกคนค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ปีนี้น่าสะสมมาก
อันนี้ให้ชม
ค่ะ
ให้ชมว่า เออ มีอยู่ในสวนนะคะ ลูกของเขาที่แตกหน่อปล่อยออกไปแล้ว ตอนนี้ไม่เหลือ
ค่ะ
นะคะ
คนหาเยอะมากหนุมานอะไรแม่เต่า
ค่ะ หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายนะคะ
ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ผ่านะคะพี่พร ผ่าผ่าแล้ว
หาเยอะแต่ไม่พอไม่พอเพียงนะคะทุกคน
ไม่ไม่ใช่ มันงอกแค่ต้นเดียว
<laughs>
ไม่รู้ว่าเป็นจากอะไร แต่งอกต้นเดียวสวยมากนะคะยังเล็กอยู่
ค่ะ ค่ะ นี่บอนเทพปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเขาชื่อหานพเก้านะทุกคนสวย
ค่ะ นพเก้าเนาะ ค่ะ นพเก้าก็ไม่เหลือ
อันนี้อะไรแม่เต่า
เอ่อ อะไรนะ นารีบูรพา
นารีบุรพามีจำนวนไหมคะ
ค่ะ นารีบูรพาก็เหลืออยู่สองต้นค่ะ
ค่ะ
นารีบูรพานี้
ถ้าใครอยากได้ก็ทักแม่เต่าเลยนะตามเบอร์โทรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อะไรแม่เต่า
อันนี้ก็เนี่ยแหละ นารีบูรพา
นารีบุรพา
ก็ยังงงว่า เอ้า ทำไมมันเป็นใบป้อมๆค่ะมันก็เป็นได้เนาะนี่เห็นไหม
เออไม่ไม่เป็นไรเขาก็แบบนี้แหละ สวยเนาะ
แปลกนะ
เสน่ห์บอนสีก็แบบนี้แหละค่ะ
นารีบูรพาเนี่ย ใช่ไหม เออ เนี่ย ต้นนี้ ต้นนี้
นพเก้านี่ต้นโตก็สวยนะทุกคน
ค่ะสวยมาก
ค่ะ อืม
อันนี้ยังไม่มีจำนวนเพชร
มนต์สวรรค์ใช่ไหมแม่เต่า
เพชรตาแมว
อ๋อเพชรตาแมวนี่เหรออ๋อ
มาจากลูกสาวค่ะ เป็นศิษย์
คล้ายๆมนต์สวรรค์เนาะ
ค่ะอ่าเข้ามาจากเกาะเกร็ด
ค่ะ อืมค่ะ
แต่เกาะเกร็ดใบเขาจะไม่กลมแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เกาะเกร็ด แผงแล้วเป็นเพชรตาแมว ก็ยังไม่มีจำนวน แต่ก็ให้ชมเนาะ วิมานรัก
วิมานรักโอ้สวยเนาะทุกคนวิมานรักมีจำนวนไหมแม่เต่าเนี่ย
ค่ะ วิมานรัก ไม่มี
ไม่มี <laughs>
ค่ะ
ชมไปก่อนคือแม่พันธุ์นะคะ
ชมให้ชมว่าเออที่สวนเรามีนะเดี๋ยวจะทำจำนวนอะไร
ค่ะ คือคือแม่พันธุ์ค่ะ
อันนี้คือเพชรจรัสแสง
ค่ะ
เพชรจรัสแสงนี่มีจำนวนแต่ว่าเป็นแบบหน้าเขียว
ค่ะ
นะคะ ส่วนหน้าแดงนี่หมดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เหลือหน้าเขียวอยู่ ตอนนี้ปล่อยอยู่ต้นที่สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้แหละ อ่า ที่มีจำนวนก็หมด นี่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  นี่เพชรจรัสแสง มีรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ มันจะมีบางบางต้นก็จะแดงแบบนั้น
ค่ะอ๋อ
อันนี้ออกมาแบบนี้
ออกออกแบบนี้ก็มีเนาะ
ค่ะ
สวยนะคะ
ในในต้นเดียวบางทีไอ้กิ่งหนึ่ง ออกมาสีนี้ อีกกิ่งหนึ่งออกมาเป็นสีนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยผ่าออกมาจากหัวเดียวกันเลยนะนี่
สวยเนาะ ค่ะ
เพชรจรัสแสง
สวยอยู่อ่ะมีต้นไหนอีกแม่เต่าที่มีจำนวนอ่ะ
ค่ะ อามานี่มานี่ อันนี้ นางรองนะคะ คล้ายๆกับพัทยาเนาะ แต่ว่าพอโตมาแล้วสีเขาก็จะเปลี่ยนไปคนละอย่างนะคะ นี่ชื่อว่านางรองปล่อยอยู่ที่สองร้อยนะคะ สองร้อยสวยค่ะเป็นบอนใบกลมแล้วก็ใบใหญ่ด้วย
สวยค่ะ ค่ะ
ใบใหญ่ลำต้นจะแข็งแรงมากนะคะ ต้นนี้สวยทำท่าว่าจะสวยมากเลยนะคะเพราะว่าต้นแม่เขาน่ะสวยก็เลยผ่าเป็นบอนกาบนะคะ
อืม
แต่ไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้ชื่อนะคะ
ถ้าแม่เต่าถ้ามันเป็นบอนมีชื่อเราต้องรีบหาชื่อมาปักไว้ค่ะ
ไม่รู้จะหายังไงหามันก็ไม่เจอ
ต้องถามต้องถามลูกสาวไง
เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านที่ดูแล้วจะรู้ก็เอาไปนะคะ
ค่ะรู้จักอ่าโอเค อ่าได้ได้เอาไปได้อืม
เอาไปแล้วก็ไปหานะคะ ซึ่งเราก็จะขายในราคาที่เราไม่รู้ชื่อนี่แหละก็ขายราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ ตอนตอนนั้นเราเราเอามาคือรับเอามาทีเดียวเยอะๆแล้วทีนี้ทำป้ายหลุดบ้างอะไรบ้างก็เลย
ค่ะ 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 เพราะว่ามันละ
ก็เลยชื่อหาย
ชื่อก็เลยหายนะคะ
ค่ะ
ก็ท่านที่ทราบก็ซื้อไปแล้วก็ไปหา นะคะ ได้รับแบ่งปันไปแล้วก็ไปหาชื่อใส่เนาะ
ค่ะ ค่ะ นางราชสด
อันนี้ต้นละร้อยห้าสิบนะคะ
โอ้ถูกนะทุกคนอืมค่ะ
ถูกนะคะบอนกาบที่ถูกมาก
ค่ะ
อ่านางรากสดก็ อันนี้ก็มีคนจองไว้แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ ให้รู้ว่ามีก็แล้วกัน แต่ว่าไม่มีไม่ไม่มีจำนวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมดไปแล้ว
เดี๋ยวก็มีก็เรามีแม่พันธุ์อยู่แล้ว
ค่ะแต่ว่าเราจะผ่าอยู่เพราะว่ามีต้นแม่พันธุ์ต้นใหญ่อยู่นะคะ นี่ นารีบูรพานะคะ นารีบูรพานี่เรามีจำนวนอยู่หลายต้นอยู่นะคะ ก็ทักเข้ามาจะมีตั้งแต่ราคา สองร้อย ตอนนี้เหลือราคาตั้งแต่
ค่ะ
สองร้อย ขึ้นไปถึงประมาณ สี่ร้อย นะคะ
แบ่งปันตามขนาดตามไซส์นะคะค่ะ
แบ่งปันตามขนาด ค่ะ ตามความสวยที่จริงก็สวยทุกต้นเนาะ
อืม
นารีบูรพาโตขึ้นมาเขาจะกัดสีสวยนะคะ
ค่ะ
พี่พร วันนี้เราคงไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ไปดูทุกตู้เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะอืม
ค่ะให้ดูเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ถือว่าดีใจมากๆเลยตื่นเต้นด้วย
ดีใจมากๆอ่ะให้ให้ให้แม่เต่า ให้ให้กำลังใจเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเล่นบอนสีเลี้ยงบอนสีว่ามีความสุขขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ มีความสุขใช่ไหม คือตื่นขึ้นมาเราก็ได้มาเห็นของสิ่งสวยสิ่งงามใช่ไหม
ค่ะ
เรามีเวลาอยู่ตรงนี้ ถ้าแต่ก่อนที่เราไม่ได้เลี้ยงบอนสีแล้วก็อาจจะอยากไปที่โน่นที่นี่แต่ทุกวันนี้เออ
อืมไปเที่ยวเนาะ
แล้วสำคัญยิ่งเลยคุณสามีก็ยังต้องมาอยู่เออ
ไม่ไปไหนใช่ไหม
ต้องจะต้องได้มาดูแลด้วยกันน่ะนะ
ถ้าถ้าเพื่อนนัดก็บอกว่าไม่ว่างใช่ไหมเพราะว่าจะช่วยแม่บ้านแพ็คกล่องไปส่งกล่องใช่ไหม
เออ ไม่ว่าง ใช่ใช่ใช่เออ คนหนึ่งทำอย่างหนึ่ง คนหนึ่งทำอย่างหนึ่งเราเราก็
เออ ก็มีความสุขชีวิต
แล้วก็เป็นกิจวัตรในครอบครัวแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะอืม
ได้ช่วยกันเนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็อย่าคิดว่ามันไม่ได้ขายนะคะ ถ้าเรามีน่ะ ได้ขายเพราะว่าอะไร คนตั้งหกสิบกว่าล้านคนเนาะพี่พรเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ ตอนที่มันกระแสดังมันก็อยู่อีกกลุ่มหนึ่งกระจุกหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ราคามันแพง แต่ตอนนี้ราคามันถูกลงมาก็จริง
จับต้องได้ค่ะ
แต่คนเข้าถึงมันเยอะว่างออกไปเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นยังขายได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงเถอะนะคะไม่ต้องรอ
ค่ะ
เหมือนที่พี่พรบอกว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่จะลงมือทำคลิป
ค่ะ
นะ เมื่อไหร่จะลงมือทำคลิป
เออ
จะรอให้มีคนดูทีเดียวเป็นร้อยเป็นพันมันเป็นไปไม่ได้ พี่พรบอกว่า
ค่ะ
มีคนเข้ามาดูแค่ สามสี่ คนก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เชื่อฟังคำพูดของพี่พรก็เลยทำให้มีวันนี้
ก็ ก็ก็ตอนนี้ก็ถือว่า นะเดินทางถูกต้องนะแม่เต่าเนาะอืมโอเคนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่อยากจะก้าวเดินก็เชิญนะคะ
ค่ะ โอเคเนาะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เต่าด้วยนะคะ <laughs>
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายภรณ์ชาแนลลาแล้วนะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเยี่ยมช่องแม่เต่าใหม่
ค่ะ
ช่องอะไรนะแม่เต่า
ช่องรับตะวันพันไม้ค่ะ
ค่ะ ช่องรับตะวันพันไม้ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ
จังหวัดสกลนครศูนย์แปดหนึ่ง
จังหวัดสกลนครนะคะ
เจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสามสี่สอง นะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โชคดีนะคะทุกคน อย่าลืมช่องยายภรณ์ชาแนลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวว่าเป็นยังเอาธรรมชาติแต่ว่า
เออ
เราโชว์บอล
เออเออ
เออเอาเริ่ม
เอาแม่เต่าสวัสดีพูดเต็มที่เลยเด้อ
เออเออเออ
พูดดังๆก็มีไมค์ละเนาะ
เอาเริ่มเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้สวนรับตะวันพันไม้นะคะแม่เต่าดีใจมากๆวันนี้มีสตรีคนหนึ่งสตรีผู้หนึ่งนะคะมาเยี่ยมให้กำลังใจผู้นี้สำคัญยิ่งนะคะเออพูดใหม่เพราะเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ เอาใหม่เอาใหม่
เอาทำไมอ่ะ
ค่ะเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่ต้องพูดยาวหรอกแม่เต่าบอกว่ายายภรณ์ชาแนลมาเยี่ยมมาสั่นกับพ่อล่ะ
<laughs> ว่าก็อยากว่าว่ายายพรคือไผเป็นอย่างไรมาเยี่ยม
เออ